จะไปส่งปลาแล้วเหรอครับสวัสดีครับโอ้โหใส่เสื้อจนไม่มีใครรู้ว่าเป็นแฟนกันเลย
ทำอะไรกันเนี่ยน้องทำอะไรกันเนี่ย
ออกมาถ่ายแถวแหลมสิงห์ครับก็เลยอยากรู้ว่าผู้คนแหลมสิงห์อยู่กันยังไงคุณลุงคุณป้าเป็นชาวประมงป่ะครับ
มาเป็นแม่ค้าขายของ
ฉันมารับซื้อ
แต่ไม่ได้เป็นชาวประมง
ก่อนนั้นเป็นแล้วหยุดจากประมงขึ้นมาขายของ
แต่ก่อนนี้เลิกแล้ว
แล้วนี่มารับซื้ออะไรครับเนี่ย
มาซื้อปลา
อยู่ในตู้
ดูไหม
ดูหน่อยครับ เดี๋ยวก่อนนะนี่ปลาอะไรครับเนี่ยเหมือนปลาไอ้คีบเหลือง
แต่บ้านฉันเขาเรียกว่าปลาปาน
ปลาปานอ๋อแล้วคิดซื้อจากใครอะครับ
ซื้อจากนี้อะครับ
ไหนเขายังมีขายอยู่ไหม
หมดแล้ว
ทั้งหมดแล้วครับ
อ๋อลุงเหมามาหมดเลย
เขามีไม่เยอะอ่ะ
แล้วเวลาจะมาซื้อนี่ต้องโทรบอกเขาก่อนไหมอ๋อเขาจะจองให้
ใช่ใช่
ต้องโทรสั่ง
ใช่เพราะเราเป็นลูกค้าเขาประจำ
แล้วลุงกับคุณป้าไปขายที่ไหนต่อ
ไปขายอยู่ห้วยสะท้อนครับ
ตลาดห้วยสะท้อน
ไกลไหมครับ
ก็ไกล 37 โล
เลยทางใหม่ไปหน่อยนึง
อ๋อตรงนั้นไม่มีติดทะเล
ครับจากนี่ อันนั้นมันเป็นสวนผลไม้ครับเป็นสวน
ไม่ติด เป็นชาวสวน
เราก็ซื้อนี่ไปขายต่ออีกทีหนึ่ง
ทุเรียนสวน ครับผม
ใช่แถวนั้นจะเป็นสวนทุเรียน
แต่ลุงกับป้าดูรักกันมากเลยในใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ฉันนี่หยิบก่อนฉันได้ขึ้นไปนั่งแล้วลุงหนาน่ะหยิบมาทีหลังถามเฮ้ยทำไมหยิบมาโกงกระเสือกเขาเลยว่าไม่รู้ว่า
คุณลุงชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อหนาน
ผมชื่อเดียวชื่อสนาน
ลุงหนาน
ครับ
แล้วคุณป้าล่ะครับ
ชื่อเขียวก็ชื่อแกงชื่อเขียว
คุณป้าเขียว
จ้ะ
ชื่อ
เปอร์นะครับผมชื่อเปอร์ครับยินดีที่ได้รู้จักคุณลุงหนานนะครับ
ครับ เปิด ครับ
แล้วคุณป้าเขียวครับยินดี
จ้ะมือเราเลอะ
ที่ได้รู้จักนะครับ
จ้า
ลุงป้าดูแบบมีความสุขจังเลยก็ไปไหนก็ไปด้วยกัน
เรารักกันมาไงเราก็รักอย่างนั้นไปตลอดดีกว่า
เออก็แก่แล้วอ่ะหนู
คือว่าเราไปแยกตอนนี้มันไม่ดีอะ
ไม่เหมือนนะเด็กวัยรุ่น
หน้าที่ลุงเป็นคนขับรถ
ขับรถฉันก็เป็นคนขาย
กับขนของ ป้าเป็นคนขายแล้วคนทำกับข้าวที่บ้านใครทำ
บ้านก็อยู่อาหมูทำ
ฉันทำก็ไม่ได้ทำมากฮะขายอะไรเหลือก็เอามากิน
อ๋อก็กินอาหารทะเลทุกวัน
ครับ
ใช่
ถามคนละสองคำถามแล้วกันความสุขของคุณลุงหมานทุกวันนี้คืออะไรครับ
ก็เราก็รักกันสองคนเนาะคืออยู่กันไงเราอยู่กันอย่างนั้น เราแบบ อย่าไปยุ่งเรื่องอื่นๆเลยมันไม่ดีอะ ครอบครัวไหนครอบครัวนั้นถ้าไปยุ่งเรื่องแฟนชู้สาวอะไรอย่างนี้
เรื่องชู้สาวอ่ะ
มันไม่ดีทุกครอบครัวพังหมด
แก่แล้วอ่ะหนูเราสองคนแก่แล้ว
หรือว่าอายุยังน้อยถ้ายุ่งเรื่องนี้นะ พังหมด สู้อยู่อย่างนี้ดีกว่า
แล้วความทุกข์ล่ะครับ
ความทุกข์มันอยู่ตรงนี้
ปวดขา
ปวดขามันเดินไม่ค่อยรอด
เปิดขา
แล้วคุณป้าเขียวแล้วความสุขของคุณป้าเขียวคืออะไร
ก็ได้กำไรความสุขอยู่ที่กำไร
เอากำไรไปทำอะไรครับ
ก็เก็บไว้กินตอนแก่มันได้ไม่เยอะหรอกวันพันกว่าบาทพันกว่าบาท
แล้วความทุกข์ล่ะครับ
ความทุกข์ก็อยู่ที่ปวดหัวเข่าเนี่ย
เหมือนกัน ผมชอบมากที่ ลุงหมานกับป้าเขียวใส่เสื้อเหมือนกัน มาจากรายการชื่อยินดีที่ได้รู้จักช่องไทย PBS หมายเลข3นะครับ ไปเปิดดูคร
จ้าขัอบคุณ
บสวัสดีนะ
ครับขอบคุณ
มากจ้า
ครับสวัสดีครับ
มากครับขอบคุณทุกๆคน
หนูสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
ขอให้หนูโชคดีทุกคน